มาเร็วจัง
โอเคโอเคเดี๋ยวไป Swamplant แป๊บหนึ่งนะ
ไปเซนเตอร์ไปเซนเตอร์
พี่ลองกด
เขตนี้ใช่ไหมแล้วมาเจอได้ไงเนี่ย mark เอาไว้ดีกว่าเผื่อจะได้มาเจอตัวอะไรดีๆ
ทำไมมีคนมาตามมาเยอะจัง
ใครมา
เนี่ยพี่ลองกด
ทำ ฮะทำร่างเทียมโปเกมอนไงอ่ะ
พี่จะมา
เดี๋ยว มันถามผมเหรอพี่
ทำไง
ร่างเทียมโปเกมอนมันต้องใช้ mod ไม่ใช่เหรอเอ้ยมันต้องลงนู่นนี่นั่นไหมเหรอ
มันต้อง มีโอพีอ่ะ
แล้วทำไมมันถามผมว่าทำร่างเทียมอ่ะ
รับหน่อยรับหน่อย
ก็คือแบบเหมือนโมเดลอะ
แล้วถามคลิกทีวีเนี่ยนะ ก็ใช้อะไร
เอ้ยรับน้อย
มีคนเก่งๆตั้งเยอะมาถามผมคนเดียวเนี่ยนะ จะรู้ไหมเนี่ย
ไหนอะเซนเตอร์อะ
ฮะ
มันก็ต้องมี item ของมันไม่ใช่เหรอ
อ้าวนี่ Swampert F3 อ่ะ เขตนี้ไม่ใช่เหรอพี่
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เจอเซนเตอร์แล้ว
ชวนแล้ว ทำไมมันเล็กจัง
ฝากด้วยนะ เดี๋ยวไปหา NPC ต่อก่อนนะตัว
Swamplant แต่ไม่มี ถามอีกแล้วบ้าเอ้ย
ว่าแต่แค่โยชินี่ถึง
ไม่รู้อะพี่
จะตกแล้ว
พี่เจอตัวอะไรนะเออพี่เจอเซนเตอร์
เออที่ขุดตัวหน่อยที่ขุดที่ขุดที่ขุด
เฮ้ย
ที่ขุดที่ขุดที่ขุดอะไรอะพี่ อ๋อนุ่มนวลเหรอ
อ่า
นุ่มนวลขุดไม่ได้อ่ะเพื่อนผมลองขุดแล้วอ่ะพี่
จะบูที
อ่าเหรอ
นี่45แล้ว
งั้นเอา PC เก็บไปอีกดีกว่า
เมาให้หมด
เออจีได้จีได้
เฮ้ยใช่เหรอ
จีได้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 
ขุดไม่ได้เหรอ
ใช่พี่มันเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะลองมาขุด
จีได้รับที่ต้น
เออกายเรามาขุดให้พี่เขาดูดิ
and
ขุดอะไร
ขุดเครื่องฮิวอ่ะ
เครื่องฮิวใช้ขุดไม่ได้มันไม่รู้ทำไมขุดแล้วมันกลายเป็นแผ่นเล็กๆแผ่นอลูมิเนียมเอ้ยแผ่นอลูมิเนียม
อ้าวเหรอ อลูมิเนียม
มันขุดไม่ได้
มันต่ออลูมิเนียม
เดี๋ยวถามแคทโยชิก่อนถามผมทำไมเหรอ ผมดูมีความรู้ขนาดนั้นเลยเหรอ
มีโทซาคิโตะเกิดที่อะไรนะน้ำพุ
โทคา คิก
ตัวอะไรวะ
คุณรู้มายุ เออเฮ้ยหมา เดี๋ยวนะตัวอะไร
อ้าวเจอป่าดำอ่ะ
เขาบอกยิ่งตัวเล็กยิ่ง speed เยอะไหมเหรอ
อ่า
ใช่ปะ
ให้เจอแทงก้าแทงก้าผักแทงก้าดำ
ยิ่งตัวเล็กยิ่ง speed เยอะ
แล้วทำไมเขาถึงถามผมอ่ะ โอ้โห หนักนะเนี่ยทำไงอ่ะพี่มีใครรู้ไหมอ่ะ ขอบคุณที่ตอบแทนครับ <laughs> ออฟนี่คืออะไรนะพี่
ลูกแก้วไป
อ๋อ ทำไมลาลูโทสมาเพียบเลย
ลองเข้าใหม่
เฮ้ยตัวอะไรวะตกใจ
เฮ้ยใครมาเก็บโปเกบอลน่ะ น่ากลัวซะเหลือเกิน
อาบา นี่เราอยู่ในป่าวังเวงนะครับ
เจอดิน เจอดินด้วย
อ๋อขุดดินเหรอพี่ พี่ขุดดินไหมขุดดินไหมพูดผิด เมื่อกี้
ทำไมเจอแต่หมาเกิดอ่ะ
หมาอะไรอะหมาอะไร
หมาตัวสีชมพูอ่ะ
หมาอะไรวะอ๋อ ที่ไหนอะ
เนี่ยอยู่ตรงสปาวอ่ะเดินลงมา
มันก็ต้องเจออย่างนั้นอยู่แล้วล่ะมันเกิดแพนนี่นะ
ไอ้มาเก็บหินตะไคร่ดิหินตะไคร่
นี่ตะไคร้
แล้วก็เมื่อวานเจอหมาไอ้นั่นหมาให้อาหารเต็มเลยตอนกลางคืนอ่ะ
โอเคโอเคผมไปแล้วพี่
เอาไว้ผสมเอาไว้ผสมมอน
ไปนะ
ไหนหินตะไคร่อะนี่เหรอ
ขุดออก
อุ้ยมีมัน
โอ้ นี่จุดเกิดโกสเลยเนี่ยนะผมเคยเจอโกสที่นี่อยู่
นั่นน่ะ
ไหนอะไหนเฮ้ยเราเอาของทีพีไปหน่อย
มันตื่นกลางคืนไม่ใช่เหรอ
มา มันก็ต้องรอกลางคืนนะ หินตะไคร่ แล้วโปเกมอนมังกรอ่ะพี่ทำไงอ่ะ
ไม่รู้ อ๋อไอ้นี่ บอกมรกตออฟเพชร
แล้วจะได้ไหม
แล้วก็ตัวเอ็นชนะ ไม่ได้หรอก
เออ
ขาดอย่างหนึ่งคงไม่เป็นไรหรอกมั้งพี่หรือเป็นนะ
ในที่สุดก็เจอสีเหลือง
ช่วยกันเก็บหน่อยเด็กกายหินตะไคร่อ่ะ
อ๋อเจอไม่แน่นะ
นี่ไอหินตะไคร่อ่ะ
ตะไคร่น้ำอะนะ
เฮ้ยโปเกมอนแร่ป๊อปโป หาอย่างยาก
ตกใจหมดเลย
ตกใจอะไรอ่ะ
ก็เห็นพูดว่าโปเกมอนแรง
ก็ป๊อปโปมันแร่วะล่ะกว่าจะเกิดให้เห็นเนี่ยยากนะ
ตัวอะไรวะ
รู้จะปะโปกก็เกิดยาก
ไอ นกร่างสามเอ้ยร่างแรกอะพี่ไอ้นก
ร่างแรกเกิดยากร่างสามเกิดโคตรยากเลย
เกิดง่ายร่างสามเกิดง่ายกว่าร่างแรกเอ้ย
เอาเก็บหินตะไคร่ไปทำไมเหรอ เหรอ เก็บหินตะไคร่ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวไอ เก็บไปสร้างเห็นพี่เขาบอกสร้างอะสร้างอะไรอย่างหนึ่ง สร้างที่ผสมพันธุ์ตัวอะไรอย่างหนึ่ง
จะไปสร้างโดมเหรอ
ท่าน้ำท่าน้ำ
ธาตุน้ำไอตัวมัดคลิปเหรอไอตัว
อ่าฮะ
ที่เราได้มาเมื่อกี้
นี่ก็ธาตุดินอ่ะ แม่น้ำก็ดินเลือกเรา
อ๋อเราจะทำ
เจอไอ้มังกรไข่อ่ะ
นะ
อย่าหนีไป
จริงๆนะถ้าใครริวเรารวยเลยนะเนี่ยถ้าได้เอ้ยบิกาจูจากไหน บิกาจู ถึงวันตายของแกแล้ว <laughs> เขาบอกอยากได้ปิกาจูก็ไปตายซะเถอะ
ไปเลยพิกิบอล
เอนเต้ลาวาเพา
จับไม่ได้
เอานี่ปิดเสียงเบาๆหน่อยได้ป่ะถ้าเอาอยู่
ไปเลย เจ็ตบอลไปเลยมัตเตอร์บอล
เสียงสะท้อนเสียงมันสะท้อนอ่ะใครทำเสียงสะท้อนไม่เข้าใจ
ไม่รู้
เสียงสะท้อนนะ
เสียงมันสะท้อนอ่ะดิไม่รู้ใครทำอ่ะมันทำให้เราเสียงสะท้อนอ่ะเมื่อกี้ได้ยินอยู่
คนเดียวด้วย
ใครอ่ะเราคนเดียวด้วยเหรอ
ตอนแรกเราก็ได้ยินเสียงสะท้อน ของเราอะตอนแรกอะแล้วก็ไม่มี
กูเปิดไมค์เอง
เจอโทเงชิอีกแล้วอ่ะที่ผมแลกกับพี่อ่ะ
อ๋อ
เล่นเซิร์ฟนี้รู้สึกเซียนไหมครับขึ้นเยอะเลย
ใช่ไหมครับเนี่ย
<laughs> เซิร์ฟเนี่ยแหละ เมื่อก่อนเล่นเซิร์ฟไหมครับธรรมดาไม่ขนาดนี้นะ
แล้วเล่น เซิร์ฟนี้แล้ว PVP drop เลย แบบตกลงแบบ ยังตกอ่ะ จากที่เก่ง PVP กลายเป็นกาก PVP ไปเลยก็เลยเลิกเล่น PVP
<laughs> อ๋อ
แล้วก็มาเล่นนี้ต่อ เล่นแล้วติดอ่ะ
ไม่รู้เซิร์ฟนี้เล่นมันแบบว่าเล่นแล้วสนุกดีมันติดเลย
พี่ไอ้ขอเพ emerald หน่อยไม่ค่อยมี emerald มอง
พี่ไม่มีอองรีปรับเสียงอ๋อพี่รู้แล้วใครทำเสียงพี่สะท้อน
มา
ขายไงขายเปล่าเอาป่ะ
อองรีปิดเสียงเบาๆหน่อย เอ้า
เฮ้ย
เซิร์ฟค้างเหรอทับไฟไม่ได้
เฮ้ย
อ๋อ
อ๋อ
ตกน้ำอยู่เนี่ย อ๋อได้แล้วได้แล้ว
มันคือตัวอะไรอ่ะ มันคืออะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
ไอ้โม MOBEND อะ
เราแนะนำนะปรับภาษาไทยดีกว่ามันจะได้ง่ายต่อการพูด
ก็ตอนนี้เราก็ปรับภาษาไทยอยู่
อ่ะแล้วทำไมอ่านยากอย่างนั้นนะ
มัน
ของเหรอ
ยังไงไม่รู้อะมันเป็นแบบมันเป็นตัวภาษาอังกฤษไง
มีเพชรป่ะพี่ไอ้
ไม่มี
แผลเจ็บ
ไม่มีเพชร
แล้วก็มีเพชรอยู่6ก้อน
อ๋อกายมีเพชรเอาเลยไปเอาดิ
ขอหน่อยเด็ก
ก็ไปดิ
กลับบ้าน
เอาเยอะแค่ไหนอะพี่ผมขุดไปเพียบแล้วนะ
อ้าวออกไปแล้ว
อ้าว พี่หลุดเหรอ
ออกมันไหน
อ๋อ
เจอป๊อปโปเลเวล6 โปเกมอนตัวแรกของเราคือมุกุฮอก
อยู่กับองลีนะ
ตัวแรกเลยอะตัวแรกก็ตัวสุดตัวแรกแบบ
เจอหินเจอไอ้นี่ส่วนประกอบของหินพืชอีกอะเก็บไว้ดีกว่า
เราได้มา64อันแล้วอะ
หินพืชเหรอ
หินราไข่อะตอนนี้เจอเต็มเลย
อ๋อ
จะเอาอีกปะล่ะ
อันนี้ ต้องขุดเยอะเท่าไหร่อ่ะผมเอาไปกองหนึ่งแล้วเนี่ย2 กองแล้วนะพี่
เราขุดแค่กองเดียวก็พอ วิงกุมะล่างหนึ่ง เจอโปเกมอนมังกรที่มันออกมาจากไข่แล้ว
เฮ้ยอยากเห็นอ่ะ
มาดิมาดิทีเบมาดิ
เดี๋ยว เริ่มมีความคุ้นเคยแล้วเอาจากไข่แล้ว เราว่าไม่ใช่ไข่นะเราว่า normal เราที่รับที่พีเดียวเลย นั่นไงจริงด้วย อันนี้มันไปมันธาตุ normal เราเคยมีอยู่
ที่มันออกมาจากไข่อะ
ใช่เรามีอยู่เราแลกกับพี่แบ็คล้างแล้ว
แต่มันคือมังกรที่ออกมาจากไข่
ตัวแล้ววะ
ไอตัวโทเงชิกอะที่ผมแลกกับพี่อะตัวขาวพี่
อ๋ออ่า
มันก็ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะพี่มันธาตุ normal
ความสวยเฉย
แล้วมันถ้า normal อะ normal ก็โหดได้
ก็ลงหากินมาว่า
เปล่าเปล่า เราว่าตัวนี้มันตีไม่ค่อยแรงอะ
เอา เบอร์มันตีเบา
มันเน้นสวยอย่างเดียวตัวนี้มั้งใช่ไหมพี่
เอา เออก็เอาจิงโจ้ โหด
ตอนนี้อยากให้ตอนกลางคืนมากเลย
มีความต้องการเช่นกัน
ตอนกลางคืนจะได้แบบเอาเบลให้กไลก้าให้ได้
ไกลกล้าตัวอะไรวะ
ไอตัวที่มันเป็น เหมือนที่มัน
ค้างคาวบินค้างคาวบินมั้ง
เป็นแมงป่องบินได้อะ
เออค้างคาวกระป๋องบินได้
อ๋อ มันใช้ของไม่ใช่เหรอข้างคาวไกลตะไกลกล้าไกล
เออ มันได้เที่ยว
ใช้เลเซอร์แฟงไงเราซื้อมาแล้ว
บ้านรวยเหรอ
นี่ลงทุนลงทุน
ไอ้เซิร์ฟ Pixel X ก็ซื้อมานะอันเนี้ยแต่หาตัวไม่เจอไม่ได้ซื้อหรอกได้มาฟรีๆได้จากบอส
เราหาเจอแล้ว
แล้ว ก็หาไอ้ตัวไกลเตอร์ไกลเตอร์ไปตัวเลยมาเล่นเซิร์ฟนี้แทนเนี่ยเซิร์ฟนี้สนุกกว่าเยอะเลย
ขายของซื้อไม่ได้ไม่เป็นขาย
อยากให้ไปตอนกลางคืนอ่ะ
มา
เอ้ยปลากระเบนโอ้โหพูดอย่างกับแบบตัวแบบหายาก
หาโปเกมอนดินเพิ่มดีกว่าตอนนี้ขาดพี่ TP มาทำไมผมไม่ได้อยู่บ้านนะผมอยู่ที่เก็บหินอยู่
คือว่า
เดี๋ยวผมทับบ้านก็ได้เดี๋ยวทับ home มา
เราต้องทำแพ้เอา
เดี๋ยวผมทับ home นะพี่
อ่าฮะ
เจอ
เป็นการตายที่อนาถ <laughs> อนาถจริงๆ เดี๋ยวเอาดูไดโทสออกไอ้นี่ออกศึกยิมดิน คราวนี้ไม่พลาดแมตช์แน่นอนถ่ายเก็บเอาไว้เลย
เดี๋ยวมาไปกินข้าวก่อน
ได้ อ้าวจุดทำไมอ่ะ <laughs> ที่พี่มาใหม่ครับ
ใครอยู่บ้าน
ไม่ได้อยู่บ้าน ถามองลีดิครับทับ TPA ดอดู จะถึงเมซ่าแล้วพี่องลีอยู่บ้านไหม
ทำไมอ่ะ เออทำไม
โอเค
รับหน่อยรับหน่อย
พี่อิงเขาทับ TPA ไป คราวนี้พี่แข่งไหมอ่ะ
แข่งไม่ได้มียศแล้ว
ดีแล้วดีใจแล้วไม่แข่งแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวผมขอเปอร์มอนพี่แล้วกันถ้าพี่สมมติพี่ไม่แข่งอ่ะ เดี๋ยวบินต่ำๆดีกว่าเมื่อกี้ตกตายเพราะบินสูงนี่แหละหลุดตอนบินสูง
อ้าว โคเป็นบล็อกนี้เหรอ
อีก900 เมตร
แล้วแม่ตายไหม
นี่บินแบบดิฟ กะจะขี่เทพไปอยู่แต่เอนเต้คงกว่าจะเดินถึงนี่ชั่วโมง เลยชั่วโมงหนึ่งไม่ต้องเล่นพอดี
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ไอตัวแมกนาไมมันเอ้ยไอแมนาไมตัวอะไรอย่างอ่ะพี่มันแปลงร่างได้ไงมันแปลงร่างไงร่างสามอ่ะ สายฟ้าเหล็กอ่ะพี่
ไม่รู้ดิมัน บอกให้ไปเวลภูเขาหิมะ
เขาบอกให้แปลงร่างในเขตหนึ่งอ่ะ
พี่ได้ตอนนี้หนูสามารถฆ่าไปได้แล้ว
แต่ฆ่ากันอย่างเดียว
เอาไปที่ เดี๋ยวขอไปชาร์จแป๊บนึง damage แค่7ยังไม่พอต้องไปเอาอีก
มันจะ enchant อะไรมากมายวะ เฮ้ย เดี๋ยว sub สัก50จะแจก Ultra Ball ชุดหนึ่งปลาแบบกระจายเลย เอาให้เก็บกันไม่ได้เลย
หาใบบัวให้หน่อย
หาอะไรนะพี่
ใบบัวอ้อย
มันอยู่ไหนอะ
ใบบัวอยู่ตรงลำแพนอ่ะ เยอะ
สแวมแพน
เออกูขาย
ผมอยู่เมซ่า
ตาม
ผมไม่ได้ mark จุดสแวมแพนไว้อ่ะ ลืมอองรีไปจุดสแวมแพนใหม่ได้ปะ
หนูไปไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้เหรอ
เออ แต่มาจุดที่จะไปเนี่ย
หลัง
NPC ซึ่งมันฆ่าตัวแผนอยู่
เออได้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 ไปเลยไปเลย
ไปเลยอองลีไปเลย
แต่ไกลเลยนะพี่
ไม่ต้องเอาไม่ต้องอองลีไปเลย
นั่นแหละ
เฮ้ยเดี๋ยว
ประมาณ10
ทำไมวอลเกอร์มันตัวเล็กจังเลย ตัวเท่าร่างแรกมาเลย
ไม่น่าทันนะพี่
<laughs> ตัวอย่างเล็กเลยอะ
ทำไมนะ
เจอดิกด้าเพียบเลย เอ้าครั้งก่อน
มีบล็อกยาป่ะ
ดิกด้าดิกด้าดิกด้าตัวนั้น อ๋อไอ้แกะ อย่าหลุดกลางอากาศอีกแล้วกันจบเลยอ่ะครั้งนี้ โกเลตโกเลตมันชื่ออะไรอ่ะชื่อจริงชื่อโกเลตเหมือนกันอ่ะ ไอตัวผีดินนะ อ๋อหายากจริงอะไรจริง ทำไมพวกตัวแบบนี้มันเกิดยากจัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ไอ
อะไรพี่
เอาธาตุดินดิเอาธาตุดินดีกว่าใช้แค่ทราย
ฮะ
เอาธาตุดินดีกว่ามันใช้ทรายกับกระบองเลย
อ๋อให้ใช้ธาตุดินเหรอพี่ หืมเดี๋ยว
มันง่ายไงไว
ตกลงพี่ไม่ต้องให้พี่หาผมไม่หาเลยนะ
อ่า
โอเคทับโฮมแล้ว
เอาไปไอ้ถึงเมซ่ายัง
ถึงนานแล้วเนี่ย
เฮ้ยขอเอ้ยเพิ่งเอามายัง
ยังเอานี้ไปสแวมแพนหน่อยดิ
ออกมายัง
<laughs> ยังไม่ออก อยากไปสแวมแพนอ่ะเอ้ยถึงแท่นบูชาไฟอ่ะไอไฟเยอร์ แต่องลีแล้วแบบแล้วสแวมแพนไม่อยู่
พี่ไอ้พี่ไอ้น่ะ
เดี๋ยวไอ
ไหนอ่ะ ครับ
ไอ
ฮะ
เอา อะไรวะ เอาบล็อกดินเผาอ่ะทุกสีเลย
บล็อกดินเผาเป็นยังไงพี่
หาทุกสี ไออยู่มีค่าเป็นบล็อกสีสีเอามา
อ๋อเอาไม้หมดเลยเหรอโอเคครับพี่
หลุดเลยเนี่ย
<laughs> เสียใจด้วย เดี๋ยวขุดไปเยอะเลยแล้วกันเพียบเลย
มันมีแต่ฉากนี้ทั้งหมด
เอาข้าวมาแล้วเหรอ
เอาบล็อก เอาสีละห้าบล็อกก็ได้
เอาเป็นชุดเลยไหมพี่หรือว่าอะไร
เอาสีละห้าบล็อกอ่ะ
เกินแล้ว ค้างค้างโอ้โอ้ หลุดอีกแล้ว
เจออะไร
หลุด แป๊บหนึ่งแล้วกัน รับจ้างเก็บอีวิมอนตัวละ 1,000 ขายไอ้ขี้แดง
ซื้อได้ที่อ่ะ
ไม่เอาแล้วพี่เดี๋ยวผมซื้อไอ้ตัวอูฐของพี่ก็ได้ พี่ขายถูกไหม <laughs> มีเคแดงโอ้โหนี่เปิดวันผมไม่ได้หาเองนะเนี่ยเอามาจากพี่หมดเลย
กระบองรถเป็นของเรา
โอเคมีเอาทรายเอาหินทรายไม่เอาหินทรายไหมพี่เดี๋ยวผมขุดหินทรายให้
ไม่ต้องละวางพื้นเลยนะ
แค่ซ่อมบ้านก็พอใช่ไหมพี่ โอ้ยเดี๋ยวหินทรายโอ้โหทรายทับปะโถเกือบตาย เอาอีกแล้ว โอ้โหขุดได้เพียบเลย
ไม่เจอโกเลมแล้วทำไมโกเลมไม่เจอ
เฮ้ยตอนนี้อัดอยู่พูดเรื่องนั้นไม่ได้อีกลืม
โกเลมหนังยังไม่เจอ เฮ้ยเจอก็ไม่รู้อ่ะ
ขุดได้เพียบเลยโอเคพี่ผมเดี๋ยวผมกลับไปเอาไปให้นะ พี่อยู่ไหนอ่ะเดี๋ยวผมเอาให้
อยู่บ้านอยู่บ้าน
อยู่ตรง
ถ้ามันได้แล้วที่หว่า
ฮะได้เลย
ไม่ต้องใช้บล็อกไม่ต้องใช้อินเหมาก็ได้
เอา
อ๋อมันไอตัวเล็กมันบอกต้องการที่
เอาจริงเหรอพี่
เอาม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 า
โอเค นี่ ผมโยนให้พี่เลยนะ
ได้ เดี๋ยวโยนโดนทอง
เนี่ยแล้วไอหินตะไคร่อะพี่ทำไงต่อ
เอาไว้งั้น
ไว้ไหนอะพี่หินตะไคร่อะ ที่พี่บอกให้ผมขุดอะ
เอาไว้เอา
ใส่กล่องมานะพี่ อ้าวม่อนหายอะสวัมเพิร์ดกับมันหายไปไหนแล้วอะกับไอมิซึกุรุอะ
เก็บไว้เก็บไว้เมื่อกี้จะวาง
อ๋อพี่ปิด เอาสูงสักเท่าไหร่อะพี่
ออกบล็อกพอให้มันออกได้
สองบล็อก
เอารั้วมาทำดีกว่าเอารั้ว
เอารั้วโอ้ ข้าวอยู่บ้าน ทีพีมาทำไมทับโฮมก็ได้นี่ อยู่ในท้องไม่ได้ตกลง
เอาครับไม่ต้องละได้แล้วได้แล้ว
โอเค ให้ดาบเพชร ไปละ สรุป50แจกอันต้าบอล2ชุดแต่โยนทิ้งเก็บเอาเองนะถ้าสมมติใครดูอยู่ <laughs> มันเยอะอ่ะ โอเค โอ้เดี๋ยว อ๋อเห็นแล้วทำไมเปิดตัวเมีย มัน <laughs> รู้สึกแปลกๆกันร่างหนึ่งผสมพันธ์กับร่างสอง
ไม่ได้อ่ะ มันไม่ได้มันบอกว่ามัน
วอลเกิลมีแต่วอลเกิลอยากได้โฟเลสโฟเลสอยู่ไหน
ตัวผู้กับตัวเมียมันทำไมมันดูแตกโอ้โหงั้นปิดเลย ปิดคลิปแล้ว
หลุดอีกแล้ว